น้ำมันรถก็เติมเรียบร้อยแล้ว โอ้นครพนมบ่ได้อำเภอเรณูบ่ได้งานเริ่มห้าโมงถึงเที่ยงคืนอ้าวมีวงดนตรีหลายพ่อมกูว่าคือสิบ่จบเพลงแล้วกูสิฟาดน้องนาวตั้งแต่เพลงแรก
เอ้าต้อม
ฮะ
มึงจะขนสัมภาระไปใส่นี่
เออ
ขนไปหลายแท้เนี่ยมันไปลงตลาดนัดบ่
ตลาดนัดอะไรตลาดนัดจังได๋คนสิไปเที่ยวงานจ้า
งานอีหยัง
อยู่อำเภอเรณูจ้า
เออเรณู
เมนนครพนมกูจะสิไปนครบ่งานภูไทยปันน้ำใจให้น้องครั้งที่สองจ้า
ครั้งที่สอง
เมนครั้งที่สองจ้าอายุบ้านหนองแซงจ้าบ้านหนองแซงนะ
โอ้ มันมีหยังแน่ไปอยู่หั่น
บ้าน
งาน
บ้านหนองแซงอำเภอเรณูจังหวัดนครพนม
โอ้
งานงานเขาเริ่มซีวันที่ยี่สิบเก้าจ้า
มันได้เผอเบิ่งเด้
วันที่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาสองห้าหกแปดมันได้วงดนตรีหลายได้จ้างานเขาเริ่มห้าโมงหกเที่ยงคืน
โอ้
เมนจ้าอำเภอเรณูจังหวัดนครพนมนี่ละบ้านเฮาหมดนี่จ้าเอ้ยออนไลน์บัตรออนไลน์เขาขายบัตรออนไลน์เขาละจ้าบัตรออนไลน์เขาขายเอ่ออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้
เมน
สั่งจองได้
สั่งจองออนไลน์ได้แต่ไปซื้อหน้างานบัตรร้อยสี่สิบ
โอ้
มีสติ๊กเกอร์แล้วก็ป้ายแขนข้อให้พร้อม
ก็คือ
เมนวงดนตรีหลายมหกรรมก็หลายวงดนตรีตั้งหาวงจ้าหาวงเขาเลยพกไปหลายอันเขาจะมาสอดแจ้ง
มันสิเบิ่งครบบ่เนี่ยหลายก็ดอก
ครบตะเนาะแต่ข่อยข่อยคิดว่าน้องเน่าเลยคือสิเพลงเคิงข่อยกับพ่อแล้วล่ะ
ฮะ
เพลงเคิงอยากไปนะมันบ่
อยากไป
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าจองออนไลน์หรือหรือไปซื้อหน้างาน
วันนี้กับวันที่เท่าไหร่เสาห้า
มันจะโหดแล้ววันเสาร์นี่จะโหดแล้วนี่นะลูกผู้ไทยปันน้ำใจให้น้อง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
โอ้
เมนจ้าบอกผู้ไทยบ้านเฮานี่อย่าลืมไปเที่ยวเรณูอำเภอเรณูน่ะเขาจัดยวนบ้านหนองแซง
อันนี้นะไปนะ
ร้อยสี่เลยจ้า ไปบ่ ไปแล้วไปบ่
แล้วอะไรสิไปรับน้องเน่า
เขาจะบอกฟ้าวเด้อผู้ใดอยากไปเที่ยวงานที่เศร้าเก้านี่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้น่ะห้ามพลาดสองห้าหกแปดนี่อยู่อำเภอเรณูเฮาเอาถือ ขึ้นรถเร็ว